เราชื่อดาด้า เราใช้ชีวิตที่ป่าแอมะซอน1อาทิตย์ วันนี้เราจะเดินทางไปทำของหวานกันค่ะ นำโดยคุณอเลสซานดรา น้องสาวแท้ๆของไกด์เรานี่เองค่ะ ก่อนจะทำขนมเราก็ต้องมีวัตถุดิบกันก่อนใช่ไหมคะ วัตถุดิบที่ว่าคือ Brazilian nut ค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องกระเทาะเปลือกมันออกมาก่อนนะคะ ขอบอกเลยค่ะว่าไม่ได้ง่ายเลย พอกระเทาะออกมาแล้วก็จะมีเม็ดข้างในแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาแกะเนื้อถั่วด้วยเครื่องมือแบบชาวบ้านชาวบ้านนี่ค่ะ ก่อนที่จะโชว์ผลงานอยากให้ทุกคนดูสิ่งนี้ค่ะ มันคือลูกโกโก้ค่ะทุกคน ตื่นเต้นมากเพราะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยส่วนนี่คือผลงานเราค่ะ ถั่วที่ได้เมื่อกี้ก็เอาไปเคลือบน้ำตาลนะคะ อร่อยกรุบๆดีค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีขนมอีกหลายชนิดเลยนะคะ ทุกคนพอเดาออกไหมคะว่ามันคืออะไรบ้าง เริ่มต้นด้วยผลไม้อย่างคูปัวสุนะคะสำหรับเรานั้นกลิ่นมันเหมือนลิควิดน้ำมากๆเลย ชาวแอมะซอนจะเอาคูปัวสุมาผสมกับของหวานต่างๆนะคะ เช่นช็อกโกแลตหรือคาราเมลค่ะ มะม่วงที่นั่นทั้งเขียวทั้งเล็ก เราก็คิดว่าจะเปรี้ยวแต่จริงๆแล้วหวานสุดๆไปเลยค่ะรวมถึงมีผลไม้อย่างมะเฟืองด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีแยมอาซาอิด้วยนะคะทุกคน ซึ่งถ้าถามเรามันก็เหมือนเบอร์รี่ชนิดหนึ่งนะคะ และแน่นอนค่ะ เราก็ซื้อกลับมาด้วย ที่นู่นก็มีขนุนเหมือนกันนะคะ แต่เสียดายเราไม่ได้กิน วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย